ลองตกชะโดหน่อยครับ พักเหนื่อยเดินเยอะ ตีปลาช่อน เห็นชะโดมันจิบเดี๋ยวลองตีชะโดดู กับสายเล็กๆนะครับ ปกติผมไม่ตกชะโดสายเล็กนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยใช้ ทีสองตกชะโด ปกติจะสามกับสี่ครับ เห็นไหมครับกัดลูกปลา ตามนะ มันกัดครับแต่มันก็จิบ มองไม่ทัน กัดไม่โดน ไม่โดน ดุซะด้วย นั่นไง ดู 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 อ๋อ เรียบร้อยครับ เหยื่อหลุดเมื่อกี้อยู่ไหน เหยื่อหลุดไปไหนไม่รู้ครับ นี่เลยอ่ะดูผลงานแล้วกัน เหยื่อแซดเอ้ยสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ว้าว กัดหลายทีเลยตัวนี้ นี่เลยแจ่มๆเลยครับ ไซส์ประมาณ ประมาณ ไม่เกินโลครับตัวนี้ โอเคขออนุญาตถ่ายภาพนะ เอาเลยครับผมเอาแต่ปลาคอผมเอาปลาดัวผมเห็นมันจิบดีซะเนี่ยไว้ตีปลาคอ
มีปลาลูกคอกตัวนึงดูแม่ผู้ใหญ่ไหนรู้มึงรู้ว่ามึงดู อยู่นี่แหละ
บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก
แม่นบ่
ถ้าโต โตบ่ฮอด สามสี่ โลบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ไม่ถูกสามสี่โลดิ
เอาเลย
เอาเนี้ยอย่างครับเดี๋ยว
เนี่ยปลอม
โอ้
เสร็จเอ้ย เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมเอามาให้อีกยู่โดนวะครับเดี๋ยวผมเลาะแถวนี้แล้วก็นะ
พักนึงขอบคุณละ
เสร็จเอ้ยไทยแลนด์นะครับหางโบกไซส์ L เดี๋ยวเรามาตีจิบกัน ขายนะครับผมปล่อยส่งสายเล่นนะครับเมื่อกี้ ตัวมันเล็ก จิบไกลเลยครับตัวนี้ โอ้ยดินดีแท้ นี่ครับ โดนแซดเอ้ยหางบกนะครับ ไซส์นี้ <laughs> เยอะเลยครับ เห็นจิบเยอะเลย โอเค เดี๋ยวลองมาตีจิบกันดูนะครับหมายเดิม มีเวลาชั่วโมงหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงตรง ปลากายก็ขึ้นจัดเลยครับข้างใต้มันจะเป็นเนี่ยครับกอหญ้าพวกเนี้ย มันจม จิบสิ ขอสวยๆโอ้โห สวย อยู่ อยู่ด้วย อยู่ด้วยกระโดดกัด มุดดีอย่างตัวไม่ใหญ่มากนะครับ โอ้ยเหยื่อฉันหล่น คาบเหยื่อมาด้วยสิ ใหญ่กว่าเมื่อวานหน่อยนึงโอ้ยเท่ากันเลยครับ ไม่ต่างกันมาก นี่ครับ ชะโดจิบ ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับตัวนี้น่าจะโล ประมาณโลหนึ่งโลสอง โอเค ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้อ้วนดีนะครับตัวนี้โล โลหน่อยๆเอามาปล่อย รอดไหมรอดครับ โลนึง